สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำ ห้า สถานที่ท่องเที่ยวสุดปังในอำเภอหัวหินสำหรับสายชิลกันนะคะ ที่แรกผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปบาติกเขาเต่ามีกิจกรรมทำเสื้อผ้ากระโปรงบาติกที่มีตัวเดียวในโลกตั้งอยู่ที่ตำบลหนองแกอำเภอหัวหินเปิด แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ ที่ที่สองกลุ่มอนุรักษ์ผ้าฝ้ายทอมือป่าละอูมีกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับการทอผ้าฝ้ายโดยวิถีชาวบ้านตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่อำเภอหัวหินเปิด สิบนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ ที่ที่สามบ้านศิลปินหัวหินมีกิจกรรมเพ้นสีบนถุงกระดาษและเดินชมผลงานศิลปะตั้งอยู่ที่ตำบลหินเหล็กไฟอำเภอหัวหินเปิด สิบนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ ที่ที่สี่วิสาหกิจชุมชนสมุนไพรไทยประชาพิทักษ์หัวหินมีกิจกรรมเดินชมสวนสมุนไพรและมีเวิร์กช็อปต่างๆให้ลองทำตั้งอยู่ที่ตำบลหินเหล็กไฟอำเภอหัวหินเปิด เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ ที่ที่ห้าสหกรณ์ขนมไทยเดนมาร์กห้วยสัตว์ใหญ่จำกัดมีกิจกรรมชมสาธิตการรีดนมวัวกิจกรรมรีดนมวัวด้วยตัวเองตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่อำเภอหัวหินเปิด เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ ขอบคุณที่รับชมเจอกันคลิปหน้า